สวัสดีครับ ผมต้อยจาก Ford American Motor เชียงราย วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ การล็อกออโต้ ของรถ Ranger นะครับ กับ Everest ในกรณีที่เราต้องการให้เวลารถออกตัวและล็อกอัตโนมัตินะครับ โดยเข้าที่ ฟังก์ชันปุ่มด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ กดฝั่งซ้ายแล้วเข้าตรงที่ Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนตรง Vehicle นะครับ ล็อก กดติ๊กตรงที่ Auto Lock นะครับ แล้วก็กลับฟังก์ชัน หน้าหลักปกติ กรณีนี้เวลารถเริ่มออกตัวไป รถจะล็อกอัตโนมัติ แต่กรณีถ้าเราไม่ใช้งานก็เข้าไปติ๊กตรง Vehicle แล้วก็ ปิดตรงล็อกปกตินะครับโอเคครับ ง่ายๆ
จะมีคันไหนที่พร้อมลุยทุกทางโหด
FORD RANGER ไง ไหวทุกงาน พบข้อเสนอพิเศษ ผ่อนเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ FORD RANGER แกร่งเพื่อทุกคน